ช่วงแรก ๆ ที่หนูจีบเขานะ ถ้าสมมติว่าไม่ต้องมาทำงานร่วมกันนะ ถ้าติดก็คือก็
ก็เป็นแฟนเลย
เอาก็เอาก็เอา
เหรอ
ฮัลโหล
อ๋อ ไม่อยู่แม่งไม่ได้ไปเอาน้องเลย
อ๋อฝาก เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่หนูเลิกวันนี้หนูเลิกดึกแล้วไงก็เลยแบบ
ฝากเลี้ยง
มันไกลอะพระรามสองอะ
ฝากเลี้ยงกระต่ายอะนะ
ใช่เขามีประมาณ20กว่าตัวเลยอะที่ฝาก
วันหลังไม่ต้องไปเสียเงินจ้างฝากพี่เลี้ยงก็ได้ จะเช็ดหน้าไหมไลฟ์เนี้ย
ใช่แล้ว
นี่คือหน้าสดเหรอ ให้นะพรนะ เอาไปเลย
เอ้าพรก็ต้องคู่กับชุมพรหรือเปล่าพี่ฟ้า
ให้นะเอาไปเลยไป ไม่สู้ละ
ไม่ได้ต้องสู้
หน้าสดก็ไม่รู้ใครจะได้เลยเพราะว่าสวยกันทุกคน
จริง
เฉพาะชุมพร เมื่อวาน
ทุกคนช่วยด้วย
เมื่อวาน ร้องเพลงแล้วแบบ เหมือนมันแบงค์เว้ยเหมือนในหัวจะพูดคำว่าชาลอตแล้วก็คือจะร้องเพลงแล้วก็เผลอพูดขึ้นมาว่าชาลอตทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
หนูวนเวียนอยู่ในหัวพี่ฟ้าตลอดเลยเหรอ พวกไม่คิดให้เราเจอกัน
มาริมา แพรวพราวทั้งคู่ <laughs> คนเจ้าชู้เจอกันก็อาจจะใช่เขาก็เจ้าชู้เหมือนกันแหละ
ไม่หนูปลื้มพี่ฟ้าตั้งนานแล้วมันแบบ ใจมันฟู ไม่เคยคิดว่าจะได้ไลฟ์ด้วยกันนะ ติดตามตั้งแต่ใน TikTok แล้วว่า Oh my god
วันนี้พี่ฟ้าว่างทั้งคืนฝากไว้ให้คิด
จังหวะสบตาคือซีรีส์เกาหลี
เคลียร์ประเด็นอย่างด้วยไหมฟ้า น่ากลัวทำไมเราน่ากลัวล่ะ
ไม่เมื่อวานพี่ฟ้ากินขนมหรือสักอย่างนี่แหละ แล้วพี่ฟ้าก็แบบดูดแบบ4 นิ้วเลยอ่ะดูตกใจดูดแบบดูดอร่อยมากดูพี่ฟ้าอยากดูดนิ้วยังไง
มันเลอะไงแบบกินมะขามแล้วแบบมันหยดไป เราก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ชาลอตอยู่ในกลุ่ม LGBTQ เหรอ
ก็อยู่นะก็เห็นสบายใจกับใครก็ นั่นแหละแต่ว่าไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
ต้องลอง
เอาละค่ะทุกคน พี่ฟ้าน่ากลัวมากเลยอะพี่ฟ้า
แบบ ไม่น่ากลัวเท่าอยากดูดนิ้วนะจริง
แอร์22ยังร้อนเลยนะ
ๆพี่ก็ไม่เคย มีแฟนเป็นผู้หญิงจนแบบวันหนึ่ง ก็รู้สึกอยากลองอะไรเงี้ยพอลองคบก็น่ารักดี
มันเขิน
เอาแล้ว เขินไม่ไหวเขินเขินเขินเป็นนางงามไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวทุกคนมันก็เป็นได้หลากหลายนะคะ
ใช่ ความรักไม่ได้อยู่ที่เพศอยู่ที่คน
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่คน
อ๋อแพรวพราวทั้งคู่ ทุกคนแซวเก่งมากเลยแซวจนเขินนะนี่พูดจริงๆนะเราจะ คอมเมนต์นี่แหละ ไฮดี้คือแฟนเก่านางเอกเออเห็นไหมเนี่ยเจ็บเลยจี๊ดเลยฟ้ากับชาลอตใครเจ้าชู้กว่ากัน
ชาลอตงอนพี่ฟ้าเรื่องสาวอุดรอยู่ค่ะ พี่ฟ้าสับรางเก่งมาก
ชอบให้ร้องเพลงใจเหลือๆจุดอ่อน
มีคนเรียกพี่ฟ้าว่า daddy daddy หรอ
ใช่ลองเรียกสิ เขาลองเรียกกันวันนี้บอกขอลองเรียกได้ไหมคะขอลองเรียกป๊าป๊าซึ่งเรารู้สึกว่าป๊าป๊ามันจะดูแบบ
ดูแก่ไป
มุมิปะ ไหนลองเรียก daddy สิ
อืมแล้วใครใครเรียกบ้างอ่ะ
ก็มีคอมเมนต์เรียก
เรียกหม่ามีไม่ได้หรอ
อันนี้ที่เห็นว่าสวยคือสวยเป็นเพื่อนเมียนะ สวยเป็นเพื่อนแฟน แดดเดียว ร้อนไปนะแม่แดดเดียวนะ
ลูกครึ่งอุดรกับลูกครึ่งชุมพรอันไหนคือหวานใจคะมีคนถาม <laughs>
แรงเธอเป็นคนแรงนะ
มีคนถามหรือไม่เกี่ยว
ค่ะ เออให้เรียกพวกมันว่าแก๊งมินเนี่ยน
มีคนไม่ตอบค่ะทุกคน
ลูกทึลูกเดี๋ยวนะอุดรนี่เขาลูกครึ่งอะไรนะ
ไม่รู้
ก็ต้องลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อิตาลีมีคนบอกอิตาลี
ชอบไทยครึ่งอังกฤษ คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องมา ลองได้แค่เนี้ย เพลงนี้ก็ใต้นะ ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็อยู่กันสักนิดนึง ไม่ร้องให้ฟังว่าเพลงนี้มันเพราะไงน้องเขาแบบเป็นคนใต้อย่างเงี้ยเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบเพลงใต้
พี่ฟ้าเป็นคนกรุงเทพแบบ100%หรือเปล่า
ไม่พี่เป็นคนอุทัยธานี
อืม
ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆแล้ว
สาว ยกล้อระวังพี่ฟ้าทิ่ม ขอเพลงสาว
ยกล้อไม่เป็น ไม่เคยยกล้อ
ยังเขินกันอยู่เหรอไลฟ์กันจะไอ้นี่แล้วนะทุกคนทุกคนยังเขินกันอยู่เหรอ
ลีลาคำแพง
หนูเคยฟังเพลงนี้ปะ
คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงเลยว่า ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆ หลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยว่าจีบเธอได้ไหมแต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึง
คือจริงๆมันเคยลองแล้ว เคยลองแบบว่าอยู่ในจุดหนึ่งที่โอเค อาจจะไม่ได้พูดเป็นทางการมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยเราเคยเหมือนแบบถลำไปถึงตรงนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้จะต้องใช้คำไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ อันเนี้ย เราลองกันเองโดยที่ไม่ได้มี
มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อ
เธอลองจีบเขาว่ายังลองแล้ว ฉันลองมาหมดแล้ว แค่พวกเธอไม่รู้ ฉันลองมาทุกวิถีทางแล้ว แค่ไม่ได้ออกสื่อ ก็ลองจีบใหม่ดีครับ ต้องจีบใหม่อีกกี่รอบอะ ถึงจะพอใจ แม่งเอ้ย เข้มเข้มดิ ไม่ได้จีบ
วันแรกจะมาวันนี้จะไม่เปลี่ยน
จะจีบแต่ไม่ได้จีบ
เพราะ
เลยแบบนี้จะไม่ให้รักได้
พี่น้องแหละดีละ
แน่ สมองเก็บสมอง
พี่น้อง
สู้ให้จีบชาติดไม่จีบแล้ว เป็นพี่น้องกัน
จีบใครอีก
ฮะ
เขาเลิกจีบแล้วค่ะเขาอยู่คนเดียวแล้วจบ
โสดอยู่กับตัวเอง เป็นโสด
หรือว่าจริงๆเราชอบดอลลี่หรือเปล่า
เป็นสุขเป็นโสดฮะ